สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้ครูทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องการคูณในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ค่ะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะ หนูศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ รายละเอียดของคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะเป็นการหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับ 100 200 ถึง 900 นะคะ และการหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับ 1,000 2,000 ถึง 9,000 ค่ะ จำนวน 1 หลักคูณกับ 100 200 ถึง 900 หาผลคูณโดยนำจำนวน 1 หลักนั้นคูณกับเลข 1 2 3 ถึง 9 นะคะ เลขใดก็ได้ แล้วก็เติม 0 2 ตัว จำนวน 1 หลักคูณกับ 1,000 2,000 ถึง 9,000 หาผลคูณโดยนำจำนวน 1 หลักนั้นคูณกับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ แล้วเราก็เติม 0 3 ตัวนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ของขวัญราคากล่องละ 100 บาทนะคะ ครูต้องการซื้อของขวัญ 2 กล่อง จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ กำหนดให้ของขวัญราคากล่องละ 100 บาทซื้อ 2 กล่องนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ2คูณ100 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ครูต้องจ่ายเงิน2คูณ100 เท่ากับ 100 บวกกันกี่ครั้งเลย100 บวกกัน 2 ครั้งใช่ไหมคะ 100 บวก 100 ได้ 200 แสดงว่าครูจะต้องจ่ายเงิน 200 บาทนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ร้านค้าขายหม้อหุงข้าวใบละ 3,000 บาท 3 ใบ ร้านค้าได้รับเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ยังไงคะ3คูณ 3,000 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ร้านค้าได้รับเงิน3คูณ 3,000 หรือเท่ากับ 3,000 บวกกันกี่ครั้งเอ่ย อันนี้หม้อที่ 1 ใช่ไหมคะ 3,000 อันนี้ หม้อที่ 2 ก็ 3,000 หม้อที่ 3 ก็ 3,000 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเอา 3,000 บวกกัน 3 ครั้ง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ3บวก3ได้ 6 6บวก3ได้ ได้ 9,000 บาทใช่ไหมคะ แสดงว่าร้านค้าได้รับเงิน 9,000 บาทนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ 7,000 คูณ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ทำยังไงคะ วิธีคิดนะคะ ก็คือเอา7คูณ6หนูจำได้ไหมคะ เมื่อข้างต้นครูบอกว่าเอาเลขจำนวน 1 หลักคูณกับเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และแต่โจทย์กำหนดค่ะ โจทย์กำหนดให้เป็นเลข 7 ใช่ไหมคะ คูณกับเลข 1 หลัก 7คูณ6เลย แล้วเราค่อยเติม0นะคะ ถ้าหลักร้อยเราก็เติม2ตัว แต่ถ้าหลักพันเราก็เติมเลข3ตัว เลข0 3ตัวนะคะ 7 6 42 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 7,000 คูณ 6 เท่ากับ 42 แล้วก็เติม0 3 ตัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ 7,000 คูณ 6 เท่ากับ 42,000 นะคะ บรรทัดตอบเราก็ต้องเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 ค่ะ 4,000 คูณ6เฮ้ย 4,000 คูณ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ วิธีคิดเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเลขอะไรคะ 4 คูณกับ 7 ได้เท่าไหร่คะท่องสูตรคูณได้เลย 4 7 28 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 4,000 คูณ 7 เท่ากับ 28 แล้วเราก็เติม 0 3 ตัวง่ายใช่ไหมคะ ถ้าคิดแบบนี้รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ แสดงว่า 4,000 คูณ 7 เท่ากับ 28,000 นะคะ บรรทัดตอบก็เขียนตัวเลขไทยเหมือนเดิม ต่อไปข้อ 5 ค่ะ 6,000 คูณ 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีคิดเหมือนเดิมเลยค่ะ เอา 6 คูณ 5 6 5 เท่าไหร่คะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30ได้เท่าครูใช่ไหมคะ 6,000 คูณ 5 เท่ากับ 30 แล้วเราก็เติม 0 3 ตัว ง่ายใช่ไหม 6,000 คูณ 5 แสดงว่าได้เท่ากับหน่วย 10 ร้อยพันหมื่น ได้เท่ากับ 30,000 ค่ะ บรรทัดตอบก็เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ กิจกรรมที่หนูร่วมทำกับคุณครูท้ายคลิปวันนี้นะคะ หลังจากที่เรียนไปแล้ว ให้นักเรียนหาผลคูณของเลขจำนวน 1 หลักกับเลขจำนวนต่อไปนี้ค่ะ หนูข้อ1ถึง5ก็จะเป็นหลักเดียวคูณกับหลักร้อยนะคะ ข้อ6ถึง10ก็จะเป็นหลักเดียวคูณกับหลักพันนะคะ ให้หนูทำวิธีคิดเหมือนกับที่ครูสอนไปเมื่อต้นคลิปเลยนะคะ ทำงานเสร็จแล้วหนูก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยอย่าลืมท่องสูตรคูณด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย